สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับใครที่เป็นลูกค้าของธนาคารออมสินนะครับ วันนี้มีข่าวดีมาบอกสุดๆเลยนะครับ เป็นข่าวดีนะครับ เรื่องการขยายเวลาพักชำระหนี้ทั้งเงินต้นและดอกเบี้ยนะครับ จาก 3 เดือนนะครับ ขยายเป็น 6 เดือนนะครับ ตั้งแต่เมษาถึงกันยายนนี้นะครับ ไม่ต้องลงทะเบียนนะครับ เป็นมาตรการที่พักเงินต้นและดอกเบี้ยนะครับ ขยายเวลาให้กับลูกค้าโดยไม่ต้องลงทะเบียนนะครับ แต่ว่าหากลูกค้าไม่ประสงค์เข้าร่วมมาตรการนะครับ ลูกค้าก็สามารถชำระเงินได้ปกติเลยครับ ไม่ต้องแจ้งอะไรทั้งสิ้นนะครับสำหรับลูกค้าสินเชื่อบุคคล สินเชื่อเคหะ สินเชื่อผู้ประกอบการ SME นะครับ สถานะปกติจนถึงค้างชำระไม่เกิน 3 เดือนนะครับ หมายถึงลูกค้าปกติหรือลูกค้าที่มีการค้างชำระได้แต่ไม่เกิน 3 เดือนนะครับ สามารถเข้าร่วมโครงการพักหนี้พักดอกเบี้ยนะครับ จาก 3 เดือนเป็น 6 เดือนได้นะครับ โดยนะครับไม่ต้องลงทะเบียนใดๆนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกไปนะครับ ถ้าอยากชำระปกติก็ทำชำระได้นะครับ ผู้อำนวยการธนาคารออมสินนะครับ ระบุว่า ได้มอบหมายจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ ให้ ช่วยเหลือมาตรการเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด -19 นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับ ธนาคารออมสินนะครับ ก็ยังช่วยเหลือด้านสินเชื่อสำหรับลูกค้า ลูกหนี้ที่ได้รับผลกระทบอย่างอื่นนะครับยังพักต้นพักดอกนะครับ ให้อัตโนมัตินะครับ ทีนี้ก็มีการพักให้ 3 เดือนนะครับ แต่ตอนนี้ก็เปลี่ยนแปลงเป็น 6 เดือนแล้วนะครับ ไม่จำกัดยอดเงินต้นคงเหลือด้วยนะครับ ยกเว้นสินเชื่อสำหรับผู้ประกอบการ SME นะครับ ดูมาตรการเดิมนะครับ มาตรการเดิมสมมุติว่าสินเชื่อบุคคลไม่เกิน 3 ล้านบาทนะครับ ระยะเวลาก็ 3 เดือน แต่อันใหม่นะครับ สินเชื่อบุคคลไม่จำกัดวงเงินนะครับ จะวงเงินเท่าไหร่ก็ช่างนะครับ ก็พักหนี้เหมือนกัน 6 เดือน สินเชื่อเคหะก็เหมือนกันนะครับ พักหนี้ทั้งหมด 6 เดือน โดยไม่จำกัดวงเงินว่าวงเงินเท่าไหร่ แต่ SME นะครับ วงเงินไม่เกิน 100 ล้านบาทนะครับ ก็พักหนี้ 6 เดือนนะครับ อันนี้จำกัดอยู่นะครับ และหลังจากนะครับ หลังจากที่ลูกค้านะครับ ครบกำหนดชำระการพักหนี้ 6 เดือนแล้วนะครับ ลูกค้าก็สามารถชำระค่าบริการนะครับ การผ่อนชำระเงินในงวดต่างๆ ตามเงื่อนไขเดิมได้อัตโนมัตินะครับ หลังจากที่ผ่านการพักเงินต้นและดอกเบี้ย 6 เดือนไปแล้วนะครับ ทีนี้นะครับหากไม่สามารถชำระได้นะครับ ให้เข้าร่วมมาตรการพักชำระเงินต้นได้อีก 2 ปีที่ธนาคารได้ประกาศไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับสำหรับใครนะครับที่มีการพักหนี้และดอกเบี้ย 6 เดือนแล้ว แล้วก็พอหมด 6 เดือนแล้ว ใครที่จ่ายได้ก็จ่ายปกติ แต่ถ้าหากใครไม่สามารถที่จะจ่ายได้ก็สามารถเข้าร่วมมาตรการพักชำระเงินต้นได้อีก 2 ปีที่ธนาคารนะครับ ถ้าใครสนใจรายละเอียดก็ติดต่อไปได้ที่ call center นะครับ 1115 นะครับ สามารถติดต่อไปได้เลยนะครับ นี่คือข้อมูลของออมสินนะครับที่ขยายเวลาลดต้นลดดอกเบี้ยจาก3เดือนเป็น6เดือนนะครับโดยที่ไม่ต้องลงทะเบียนนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามพวกเรามาโดยตลอดขอบพระคุณครับสวัสดีครับ